เชอรี่ จีโน่ นอนอาบแดดกันเพลินเลย ไม่แหงนมองดูท้องฟ้าเลย ฮะ ตกใจเฮ้ยเสียงอะไรวะ แต่ไม่แหงนดูเลยอะ เพื่อจะจับได้สักตัวนะลูก ตอนนี้มาเกาะใกล้ๆบ้านเราดูดิ เต็มเลย เพื่อนบ้านตบมือไล่ เพราะมันสกปรกนะคะมันเป็นสีดำ นี่ไง นี่ไง เหมือนทิ้งระเบิดเลยอะ นี่ใช่ นี่ สดๆใหม่ๆเลยอะ ไปดีกว่าเดี๋ยวมันอื้อใส่หัว วิ่งวิ่งวิ่ง บอนนี่ ระวังนกอื้อใส่หัวนะลูก เชดี หนูไม่สนนกเลยเหรอลูก ไม่สนเลยเหรอ เสียงนกเซ็งแซ่ดังไปหมดเลย จีโน่ครับ จีโน่ นอนอย่างเดียวไม่สนใจนกเหมือนกัน โชคดีจัง ไม่อึลงมา นี่พอเราอยู่ใต้ระเบียง <laughs> ไม่กล้าไปยืนกลางแจ้งนะ ดูจีโน่ดิ ดูจีโน่ ไม่สนใจนกเลยอะ ที่เขาบินกันอยู่เนี่ย คือเขาบินหาอาหารนะ บินโฉบแมลงตามอากาศกินนะคะ เสียงคลี่ เสียงคลี่ตกตรงไหนวะเชอรี่ สวยมากเลยเนาะ สวยมากๆ หูนี่แบบรวมฝูงกันใหญ่เบ้อเริ่มเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เสียงขี้หล่นปุปะปุปะ ไม่กล้าออกใต้ระเบียงเลย กลัวเปล่าบันนี่ นกฝูงขนาดนี้โห สู้ไม่ไหวแน่ กลัวเปล่ากลัวเปล่าเข้าบ้านเร็ว ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะเชอรี่ ตื่นเต้นไหม จะแกะน้อย ดูขนดิ มันขนแกะเลยนี่ เป็นชั้นชั้นเป็นปั้นๆก้อนๆ